สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวอย่างการเดินสายเมนของบ้านพักอาศัย 2 ชั้น ที่ติดตั้งตู้ Consumer Unit Plug on Type Main RCBO จำนวน 2 ตู้ โดยแยกชั้นละตู้ให้กับเพื่อนๆครับ หากที่บ้านของเพื่อนๆนะครับใช้งานตู้ Consumer Unit Plug on Type ที่มีเมนเบรกเกอร์ของตู้เป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่วชนิด RCBO โดยมีความต้องการที่จะติดตั้งตู้ Consumer Unit จำนวน 2 ตู้ โดยให้ตู้ใบหนึ่งนะครับคุมไฟที่ชั้นล่าง และตู้อีกใบหนึ่งคุมไฟที่ชั้นบน เราจะเดินสายอย่างไรครับ โดยคลิปนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างการเดินสายสำหรับมิเตอร์ไฟฟ้า 1 เฟส 15 วงเล็บ 45 แอมป์และขออ้างอิงขนาดสายไฟฟ้าตัวนำทองแดงครับ หากสายเมนที่บ้านของเพื่อนๆนะครับเดินสายเมนเข้าบ้านที่ชั้น 2 เราก็จะติดตั้งเมนเบรกเกอร์ขนาด 50 แอมป์ทริป 10 KA จำนวน 1 ตัว เพื่อป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินจากตู้ Consumer Unit ทั้ง 2 ใบ จนทำให้มิเตอร์ไฟฟ้านั้นเสียหายได้ครับ โดยจะติดตั้งเมนเบรกเกอร์นะครับข้างตู้ Consumer Unit ชั้นบนครับ การเดินสายเมนไฟฟ้านะครับเราก็จะเดินสายลายจากมิเตอร์ไฟฟ้า มายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเมนเบรกเกอร์ครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะเดินสายจากมิเตอร์ไฟฟ้า มายัง ground bar ในตู้ Consumer Unit ชั้นบนก่อน เพื่อเชื่อมต่อกับสายต่อหลักดินและแท่งหลักดินครับ โดยสายต่อหลักดินนะครับมาตรฐานกำหนดให้เป็นสายตัวนำทองแดงที่หุ้มด้วยฉนวน โดยจะต้องเป็นสายเส้นเดียวที่ยาวตลอดเส้น โดยไม่มีการตัดต่อสายครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสาย neutral จาก ground bar ที่ตู้ มายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของเมนเบรกเกอร์ดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสายลายและสาย neutral จากขั้ว L และขั้ว N ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์มายังเมน RCBO ในตู้ Consumer Unit ชั้นบน และตู้ Consumer Unit ชั้นล่างดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ ส่วนสาย ground นะครับเราก็จะเดินสาย ground จาก ground bar ที่ตู้ Consumer Unit ชั้นบน มายัง ground bar ที่ตู้ Consumer Unit ชั้นล่างครับ ซึ่งข้อดีของการเดินสายแบบวิธีดังกล่าวนี้นะครับหากวงจรย่อยวงจรใดวงจรหนึ่งนั้น เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเมน RCBO ของตู้นั้นนะครับก็จะทริปเพื่อตัดวงจรไฟฟ้าออกครับ โดยที่ตู้ Consumer Unit อีกใบนั้นก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติอยู่ครับ และการติดตั้งเมนเบรกเกอร์ก่อนแยกจ่ายไฟไปยังตู้ทั้ง 2 ใบนะครับ ก็จะเป็นการป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าของตู้ทั้ง 2 ใบรวมกันแล้ว ไม่ให้ใช้กระแสไฟฟ้าเกินจนทำให้สายเมนร้อน หรือมิเตอร์ไฟฟ้าเสียหายครับ แต่ข้อควรระวังในการเดินสายวงจรย่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วงจรสวิตช์บันได หากเพื่อนๆใช้ไฟจากตู้ใบไหนนะครับ ก็ให้เดินสาย neutral และสาย ground กลับไปยังตู้ใบนั้นครับเพราะถ้าเพื่อนๆเดินสาย neutral หรือสาย ground กลับไปผิดตู้นะครับ ก็จะส่งผลทำให้เมน RCBO นั้นทริปครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการติดตั้งในงานของเพื่อนๆได้นะครับ